งานเข้ายกครัว บัตรเชิญเจ็ดที่นั่ง งานนี้อย่าคิดหนี รอดยาก ข่าวความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ แปดเดือนเต็มสำหรับคดีนี้ รอลุ้นหวยจะออกที่ใคร งานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจัดหนักจัดเต็ม ใช้ทุกอย่างที่สามารถเป็นพยานหลักฐานได้ คนร้ายนอนเครียดหนักแล้ว นอกจากนี้มีชาวเน็ตลือว่า ลุงพลติดต่อหมอปลาไม่ได้ และตั้งแต่เมื่อวานมีหลายคนได้หายไปจากหมู่บ้านกกอก บ้านสี่หลังก็เงียบๆ นอกจากนี้ชาวเน็ตก็ลือกันอีกว่า ป้าแตนได้เดินทางไปเบิกเงินที่ธนาคาร ล่าสุด ลุงป้าได้เดินทางเข้ากรุงเทพแล้ว สำหรับวันนี้ทนายโนบิได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กเป็นระยะระยะ ทำเอาตื่นเต้น รอลุ้น ทำเอาใจสั่น เกาะติดสถานการณ์ บ้างคุณทนายก็โพสต์ ถามหาแม่ แม่อยู่บ้านไหม ถามหาอนามัย ถามว่าน้องไปโรงเรียนไหม โดราเอมอนไหม มีใครเห็นน้องไหม ไม่เกิน สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หวยจะออกที่ใคร แต่ละโพสต์ของคุณทนายในวันนี้ พูดเป็นในๆ เหมือนมีอะไรแอบแฝง คุณทนายจะสื่ออะไรหรือเปล่า เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ ล่าสุดก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า บัตรเชิญออกไปแล้ว กกกอกเดอะซีซั่นสอง รอบปฐมทัศน์ เจ็ดที่นั่ง ฉายแล้วที่โรงละครปทุมวัน กรุงเทพ ชาวเน็ตใบ้ๆมา เจ็ดที่นั่งนี้คือ จุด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  รอดูตอนจบของละครโรงใหญ่เจ็ดที่นั่งนี้ ตรงใจคุณหรือไม่ รอฟังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงการอีกที หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ